สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เจ๊บิลังจังหวัดสตูลนะครับ เรามาเจอของที่อร่อยจริง ๆ เลยแล้ว เดี๋ยววันหลังผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักสูตรของมัน เขาเรียกชื่ออ่าโต๊ะ
แกงตอแมะ
แมะ
แกงตอแมะ แกงตอแมะ
ตอมตอแมะนะครับ เป็นอาหารประจำถิ่นของที่จังหวัดสตูลเลยเนี่ยเห็นไหมนี่นี่นะครับทำไม
Nah. Tangkap video empat ni.
เขาทำทำจากปลาทูนะครับ รับรองด้วยถ้าใครเอาสูตรนี้ ไปทำที่กรุงเทพนะ รวยอย่างเดียวรวยอย่างเดียวเพราะมันอร่อยจริง ๆ อร่อยมาก
กินกับโรตีก็ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสตูล อยู่กับท่านนายกเจบิลังนะครับ ชื่อว่านายก
วาริศ
วาลิศ
ครับนายกวาริศ
นายกวาลิศซึ่งอยู่ที่โต๊ะกับข้าว ซึ่งมีจะโชว์ว่าอาหารประจำชาติที่นี่ที่ผมนั่งกินอยู่เนี่ย อร่อยมากที่สุดคือ เขาเรียกว่าแกง ตูมิ ตูมินะครับ เป็นอาหารประจำจังหวัดประจำถิ่น อร่อยมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลเจ๊บีลัง จังหวัดสตูลนะครับ มาในงานทานน้ำใจหลั่งไหล เพื่อมา รวบรวมหารายได้ให้กับมัสยิดที่ตำบลเจ๊บีลังนี่นะครับ วันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรติมาเยอะแยะหมดเลยเนี่ยเห็นไหมนี่มากันเยอะแยะเลย ท่านผู้มีเกียรติจากหาดใหญ่ นี่นี่นี่
จันทบุรีจันทบุรี
นี่ นี่
จันทบุรี
ไหนจันทบุรี นี่
จันทบุรีจันทบุรี
อ่าตอนนี้ได้ยินเสียงอาจารย์แล้วเราก็ต้องขอยุติการถ่ายทอดไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะไปทำการละหมาดกัน ถ้าเสียงนี้ขึ้นมาเราต้องหยุดก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม